สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา
เนื่องจากว่าติดมากละครในตำนานเลยค่ะทุกคน วันนี้เราก็เลยมาวาดให้ดูค่ะ แต่ว่าวันนี้จะไม่มีสอนนะทุกคน ขอเป็นคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีให้ดู ก็อาจจะมีสอนบ้างนะคะทุกคน แต่อาจจะไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะคะ ไว้ถ้ามีการระบายสีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะทุกคน ส่วนภาพในวันนี้ก็เป็นภาพโปรเจกต์จากละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงวงเรื่องปลาบู่ทองหรือว่าแม่ปลาบู่นั่นเองค่ะ ก็ต้องให้นางแหละ เพราะว่าละครคือแบบในดวงใจมากๆเลย เวอร์ชั่นก่อนเราอาจจะดูไม่ทันหรือว่ายังเด็กเกินนะคะ แต่เราก็ได้รู้มาบ้างนะคะ เหมือนกับว่าเคยเข้าไปดูอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็สนุกเหมือนกันตาตึงใจเลยค่ะ แล้วเราก็ได้นำนิทานปลาบู่ทองมาแต่งเป็นนิยายด้วยทุกคน ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ตามมาจาก TikTok เลยก็น่าจะรู้ดีนะคะ ว่าเรื่องเนี้ยคือเรื่องอะไร เพราะว่าเราอัปเดตให้ดูคือบ่อยมาก แล้วก็มีการเล่าให้ฟังเล็กน้อยแล้วด้วยค่ะ ภาพวันนี้คือตั้งใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นงานวาดที่แบบรู้สึกว่าจะเอาความละเอียดอย่างเดียวเลยค่ะ คือแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็เก็บนะคะ ทุกคน เครื่ององค์ต่างๆนะคะ ก็เก็บไปให้หมดเลยค่ะ ใครที่ชอบลายเส้นของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า ร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อน เอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบู่ทอง
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะอยากดูต่อกันนะคะ รอดูระบายสีได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าลงแน่ค่ะ จะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนนะคะ และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนไปวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราได้อ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะมันคือแบบมันกินใจเรามากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำแค่ไม่กี่คำแต่ว่ามันก็สามารถทำให้เราแบบปลื้มปริ่มแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการทำด้วย วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย
ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบู่ทอง